สวัสดีครับ เจอกันทุกสองทุ่มที่ช่องนี้นะครับ ช่องของร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม พอดีเรือนนี้กำลังจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าเก่าครับ ที่บางกะดีที่ปทุมธานีนะครับผม ก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึง เป็นนาฬิการุ่นที่เป็น CASIO แบต สิบ ปี แต่ว่าเป็นตัวที่จอใหญ่ ตัวตัวตัวใหญ่อะนะ ตัวเลขใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะ คือดู คือเน้นอ่านเวลาง่ายๆ ต้องดูตัวนี้เลยนะครับผม มาแบบแมนๆนึงคือหน้าจอเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็สายเป็นสีเทาเข้มๆนิดนึงนะครับผม พี่เขาชอบแมนๆแบบนี้ครับ มันต้องเจอแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูตัวจริงนิดนึงนะครับ ขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ พอๆกับ G-Shock เลยฮะเนี่ย ว่าจะขอบถึงขอบนี่ห้าเซนเลยนะครับเนี่ย บนจอมันบอกเลยวันจันทร์เดือนวันที่เวลา คือบนบนหน้าจอหลักนี่จบเลยอ่านทีเดียวจบจบกันไปเลยนะครับ มีไฟด้วยเนี่ยเป็นรุ่นแบตเตอรี่สิบปีฮะดูสายเนี่ยสายตัวเรือนเป็นสีเทาเข้มๆนะครับ ปุ่มเป็นโลหะนะครับนี่อ่า ดูป้ายนิดนึงนี่นี่นี่อ่านี่ฮะแบตเตอรี่สิบปีจับเวลาปลุกได้นะกันน้ำร้อยเมตรมีไฟเดี๋ยวกดเล่นดูนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยปลุกได้ตั้งเวลาถอยหลังจับเวลาตั้งเวลาต่างประเทศได้หนึ่งประเทศนะครับมีครบๆบนจอเดียวกันนะครับผมตัวเรือนเนี่ยนะครับผมราคาพันกว่าบาทถือว่าคุ้มเกินจะคุ้มแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมแนะนำครับผมถ้าคนหานาฬิกาจอใหญ่แบบคนสายตาไม่ดีแล้วอยากหานาฬิกาเลขใหญ่ๆอะไรเงี้ยดูตัวนี้ไว้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณพี่จากบางกะดีมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีสองทุ่มในคลิปต่อไปอ้อลืมบอกไปครับสนใจ อ่ะเดี๋ยวลืมบอกไปขอโทษทีลืมบอกไปครับสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์นะครับผมสนใจยังไงทักมาใน LINE ข้างบนครับผมหรือเบอร์โทรแอดจากเบอร์โทรทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับผมแล้วเจอกันอีกทีหนึ่งสองทุ่มครั้งต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ